สวัสดีค่ะทุกๆคนเจอก,กับคุณพิงเจแปนอีกแล้วนะคะวันนี้คุณพิงเจแป,น,ปนก็จะไปเจอเพื่อนชื่อ,อ,อฮิโรคุณนะคะคือเราเดินไปร้านอาหารนะคะตอนนี้ออกจากบ้านแล้วค่ะอากาศหนาวมากเย็นมากนะคะมาไปเจอกันที่ร้านอาหารนะคะทุกๆคนไปกันค่ะเดินจากบ้านนะคะไปร้านออยังค่ะทุกๆคน ไปกินเขาแรงกันนะคะเนาะเราเจอเพื่อนของคุณคุณนี้คุณคุณนี้ก็เดินอยู่ข้างหน้านะคะออกกําลังกายไปในตัวค่ะทุกคนหนาวหนาวแต่ก็บรรยาหนาวแต่คุณพิงมาอากาศอากาศสบา,สบายสบายสำหรับคุณพิงแล้วค่ะเตรียมของมาพร้อมอินเตอรบอลเดสายคุณคุณนี้เต็มคาราเบลเลยค่ะจะกถุงมือทั้งหัวทั้งหมวกทุกอย่าง <laughs> คุณพิงเป็นคนไทยยังไม่ขนาดแกเลยนะคะไป <laughs> กันนะคะ เดินกันนะคะทุกๆคนก็เย็นสบายมากค่ะคือเป็นร้านวันนี้เราจะไปทานเนื้อ,อย่างกันนะคะร้านนี้คุณพิงชอบมากเลยค่ะไปกันนะคะทุกๆคนคะ่ะดูคุณคุณนี้นะคะเต็มคาราเบลเลยได้จะหมวกนะคะคุณคุนี้ได้จะถุงมือจะหมวกฮีโคลนอ๊มโคลฮีโ <laughs> คลน Yeah I'm cold <laughs> เบื่อที่รักทุกทุกคนแบกบอกคนญี่ปุ่นขี่หนาวคนอีสานไม่ขี่หนาวคุณพิงไม่ขี่หนาวนะคะไม่บอกว่าหนาวค่ะคุณยิบคุณคนนี้จะสุดยอดเลยเต็มคาราเบลเลยค่ะทุกๆคนคะดูคุณคุนี้นะคะฟูคาราเบลดูคุณพิงไม่มีอะไรเลยนะคะหนาวบอกหนาว หนาวได้ยังไงดูสื้อทั้งคอทั้งเต็มหมดเลยทุกคนคือเรามาถึงก่อนเพื่อนยังไม่มาแล้วก็ร้านยังไม่เปิดนะคะร้านเปิดหกโมงค่ะล้วมาเปิดรอเปิดร้านกันนะคะมากินเนื้อย่างกันค่ะถึงแล้วค่ะทุกทุกคนถึงร้านแล้วนะคะร้านเนื้อย่างนะคะร้านนิ้งชอบมากแล้วก็อร่อยมากค่ะใกล้ใ้บ้านเดินมานะคะไฟสว่างหน่อยนิดนึงนะ เดี journey, ๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะชื่อร้านนะคะยังไม่เปิดไฟข้างบนเลยค่ะลูกค้าเข้าไปนั่งก่อนนะคะไปกันค่ะเข้าไปข้างในกันนะคะเข้ามาในร้านแล้วนะคะทุกคนร้างกันสุงคนโอ้ไม่มาตั้งแตอีพสันร้านกี่คนนะคะโอ้ยม่มาตั้งแต่ ร้านนี้อร่อยมากเล็กแคบแต่อร่อยนะคะแนะนำเลยค่ะแต่มาเยี่ยมเ่โตนะคะไอ้คําปาสาิบุริเดดีกับตัวก็สุดให้สิมาเซ

จะมีอะไรมั่งมาทานกันคจะมีกิมจิแล้วก็จะมีถั่วงอกน่าจะเป็นหัวเชเท้านะคะมาิดกันค่ะมาชิมกันค่ะทุกคนนี่ก็เป็นไอ้เปอะ่นยอะเลยเยอ๋ออม็ร่อยไม่เปรี้ยวมากแล้วแะสุดอร่อยอร่อยคุณคะแซ่บอ่ะดีอะรก็ คุณพิงสักมาสอย่างออกกันเลยนะคะอ๋อโอ้ก็คือเขาเรียกมอยาชิก็คือหมอยุ้งย่าสแ่ว่ามันอร่อยค่ะเอะโรวานันีน่าจะเป็นว่านม่นะอืมแตละนก็มันงามมันงามอร่อยค่ะเนื้อหม่หรอ กราทำมาท้หมะคิดนทคยะากละมากลยากเอ็มกะเอียาลยากละอียดมากละเยมาะอยาทอียายมากลมากะอดมียะอยดมากะเลเียมากะละยมาลยอยดาเอดกมาลกเาหรือาะเอาละอเรอะะมายมา เช่นตัวนี้เหมือนกันนะคะคนนี้เขามาทานร้านนี้นะคะจะให้ลายเซ็นไว้นะคะมดร้านนี้ก็่ามีคนดังมาทานแต่เล็กแคบแต่อร่อยนะคะคุณพิงมาสอง,งะครั้งแล้วค่ะ ใกล้ๆบ้านค่ะสุจนะคะสั่งสามสามคนนีังนินไม้นะคะก็้อผักกับแก้มด้วยนะคะเนาะวันนี้่พิงชอบมากเลยค่ะร้านนี้เวลากรล่จย่างนะคะเลือกสุจิสุจีนะคะทุกทุกคนมากินกันเะคะเด้อนี่ราคุณเป็นคนย่างค่ะได้ล้วค่ะ

จะได้แลวนะคะแลวคุณพี่ก็จะมาจิ้มกับพริกป่นนะคะพริกป hmm. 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 ่น okay. so ่ก็ใจอ่กิมจิดีกว่ากินมจดีก่านะคะ้วก็ช่วงชงก็จมจ่อนม่อนเลย้จกทำให่เลยนะคะ

เลยนะคะเอามาล้างอย่างนี้ค่ะค่าอย่างนี้ค่ะอือม,มันมีรสชาติเหมือนหอมเหมือนหอนะคะ นมาหอก็ตีนนะคะไม่ชอบผจุม่มกับน้ำซุ้ค่ะเอามาจิ้มกับพริกป่นของคุณพิง์นี่ละคะ่ะเขกินทีนละชิ้นคุณพิงฟ้ามัน,นมกินละสองชิ้นนะ,ะชิ้นชิ้นนี่นะคะ่ะกินหน่อยพวกเป็นแล้วก็กิมจินะคะ,ะหัวไชเท้าเนี่ก็จะมีะที่เล่าให้ฟังว่ามีหัว,ชวเชเท้าด้วยนะคะจะเป็นไส้ของปาาลาทะเลข้างในมันเลยอร่อยมากเลยคะ่ะทุกคน นะคะห่อห่อไ่เบอร์ทุกอย่างกันค่ะคนกินหน่อยข้าหน่อยรูเป็นเนาะมามาค่ะทุกคนเือค่ะเาให้จุม่มเราไม่จุ่มส้องเนือ้ออืม นี่กำลังดีทางคุณพิงอยู่นะฮะคนพิงแบบเป็นสุขภาพร่างกายของประจำปีนะคะ ว่าพงกแกก็พอมมากกว่าเลือดเลือดแต่ก็พอมมากกว่าเลือดค่ะทาย่น่ทายเซอกิน้อนมัติเวอรกพื้นค่ะบอกาพื้นพุ่งพิงกพุ่งพิงอะเป็โลตัสเป็นโลตัสโลตัสใ่อมันกินกันไอ้รบเปนโลตัเาเป็น่วงอะไรค่ะาคือกินพวกกินกับตากินกับตากินไม่เป็นโลต คิดว่าพรุ่งนี้ไม่มีแล้วคือวันนี้วันสุดท้ายของเราตัวไม่ไวมันก็ไม่ได้จริงๆเลาอ้องพิจารดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้เลยนะคะเมราะยายมไม่ได้ไม่ได้ล้เห็นอ่ะโซนอนอ่นอ่ะ หน se you know ึ่งเมนูแล้วค่าคิมปักนะคะคิมปักค่ะหนึ่งเมนูแล้วนะคะซูจิกเท็จังนะคะก็คือเท็จังเทจังเท็จังนะคะ เซจังก็คือเหมือนน่าจะเป็นลำไส้ใหญ่นะคะทุกคนแล้วก็ของที่เราทานเมื่อกี้นะคะเนื้อติดมันนะคะมาเปลี่ยนเรนี้ให้นะคะอร่อยมากค่ะทุกทุกคนอีกหนึ่งเมนูแล้วนะคะเรียกมิโนกน่าจะเป็นใส่ตันบะเท่าเดีนี้ละค่ะทุกคนเดือดเดือดมิโน่เป็นอย่างต่อไปมิโน่คือยัแซ่แซค่ะมิโน่ค่ะแต่เป็นแบบแบบชกันด้วยกันเป็กแบบโคเชต้ามิโน่ หกันก็มีอีกค่ะผักโออนะคะอเน่สชิ้นค่ะชิ้นเดียวเป็นส่ของทุกอย่างอกีคระ อาหานะนี้แน,น,น่น้ำนาะครับขอะคุณพ่อพี่อบคะณพ่อพี่มากๆที่พารมานะคะกานนี้อร่อยมากเล็กนนสะอาดร้านทะีกันได้เดิ คุณคนี้กำลังจะดื่มค้างโกกุคือเกาหลีคอรอโนจำไดมมะมัคคุริมัคคุรนะคะบ้านเราก็จะเป็นเล่าสาโทนะคะฮาเบาเทสช็อตส์ช็อตช็อตส์ั้ยัยซายตกนิดนึงนะคะนิดนึงซัมี่กันยักษ์ยักษ์ลูกสักยัก เหมือนเหมือนยาคูที่สยาคูข้างข้างในเหมือนยาคูนะคะแอลกอฮอล์วะแอลกอฮอล์วะสมันต่ะกูลปอ์เท่าไหร่คะปอนปอ์เ่าไหร่ปอน์เท่าเทากับเบียร์นะคะนอคเกค่ะมาลุยต่อค่ะพวกจันมาเยอะเลยค่ะซูชิแดนมาอีกแล้วนะคะที่เราพวกเราชอบจั่งไปหลายรอบเลยนะคะฮารามีฮัรามีลามีนะคะ มืค่มีามก่บีร์ก็ให้จูให้มอยามก็อีนตกมาาบ้านเราค่ะ่ก็ต้องับนำกระจ้าตัวทุกคนคะฮารามีค่ะฮารามีนะคะเอามาจิ้มเอาน้ำไอออกจากเนี่ยล้วก็มาจิ้มพริกหอเหมือนเดิมนะคะห่อหอหคนะ

เราจะมาจิ้มเอาน้ำอินี่ออกก่อนทคนที่กลุ่มเขาจทานกันทานกันอย่างนี้เลยนะคะคงคออมิ้มกันนก้วน้มันก้าวสาทท่่มเาอืมส่ห้อง่อืม ทอีกหนึ่งเมนูเลยนะคะเรียกว่าชิชิมิค่ะประมาณ5็6 0บาทประมาณ80-90บาทเลยนะคะเราจะมุครับพี่อาหารทยอาหารเวียดนามนะคอนเกาหลีนะคะมันทอดเจด้าวเจดาวมันคอลลีเนาะมาทานกันนะคะเด้อชิชิมิค่ะอุณิศบอกว่าให้มาย่างยานิดนึงค่ะ จะได้กรอบสดอยู่นะคะตอนนี้่ยอย่างแต่รสชาติจนิงๆก็ะมีตะแปนงของับีดาวนั่นแหละค่ะอย่าเสียแต่ีุ่ีอลี่พอลี่เคยมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นพี่อลีน่าจะกินเอมากมางนจีนะอยาน้สูงจดเยะจะมีน้ำจิ้มนะคะ

ต้องแต่งต่อ <Excel> ต <KK> ้องพิดาวแฝงว่าพิดาวแฝงว่าด้วยค่ะเด้อพิดาวน่าจะเลยนะคะจะใช้เรียกชื่อจริงไหมคะพิดาวเป็นหลอดพอดี แล้วที่สุดที่สุดีเรามาอีกหนึ่งเมนูเลยนะคะโคชิจังคิวหี่ก๋จังคือซอสนี่นะคะคิวี่ก็คือแตงนะคะแล้วก็จะมีหัวไชเท้าที่มีไส้ปลาที่อร่อยมากนะคะทุกคนดแบบวีท่ะมากินกันนะคะกควยจังคิวหีวิธีทานนะคะคิ้วขดแล้วก็เอาโคชิจังก็คือซอสของเกาหลี มาใส่กับอะแต่งนะคะแต่ง,งนะก็อันนี้มาใส่นะคะแล้วก็จะมีไส้ปลาที่อร่อยเลยชอบมากเลยะอยะเห็นไหมคะเป็นอะไรที่ม่ดีเลยค่ะ,คะ

เก็นเรื่้เกี่ยวกถั่ล่ะต้นขนาดนน้นถั่ลถั่มา้ันีไม่พูดไม่มีคำทักอร่อยมากเดี๋ยวคุกๆๆเนอะค่ะออนี่จะพูดึงังงี้มัวันนี้ไม่ผิดหวังรก่อนเนื้อหนมกน ทุกคนคะเราสั่งนิฮงชูร้อนมากค่ะร้อนพันออกเลยแนเะะาไปก่ะเริ่มกันใหม่แลอกันันออกะะอ่นนะนะีร้อนมากค่ะร้อนมากค่ะไปของลกกนะคะนี่สัง่งอ ปัดนออกเลยค่ะทิ้งไม่นะคะรอมากเลยนีดนนีดม่อยตดสกออันนี้ของแถมให้นะคะอันโนริเกาหลีมาให้นะคะเดอรสกาชอัส네วีอร้อนกับร้อนนะคะ อร่อยๆเจนแรงสวัลดีค่ะทุกทุกคนคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่จับติดตามชมที่ของสุพิ้งพากินพาเที่ยวนะคะเรามาทานอลาพิ้งคิวนะคะ <c oughs> เน <c oughs> ื้อฮิโรคุณก็แซวนะคะมาดูคลิปนีน้น,น,นะคะขอบคุณมากค่ะฝากที่เมาครัฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นให้ด้วยนะคะแล้วอยากจะดูอยากจะให้พาไปที่ไหน,น,นเดี๋ยวเราจะพาไปนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วติดตามฝากติดตามชมคลิปหน้าได้นะคะหัวราวข้างๆค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย